เอาน้ำบกแล้วครับ น้ำบกแล้ว มีปลาบ่นี่ บ่ทันเห็นพ่อโตอยู่ ใส่ เย็นบ่ ไปโอ้แบบนี้ไปโอ้ปลาไหลไง
แน่ไปที่ไปตั้น
ไปเลยตั้นตั้น
ไปเยี่ยตั้น
เร็วเร็วเร็วตัวบังไงนึงนั่นเอาคูไปใส่เอาหน้า พี่พูดมีอะไรมาใส่ปลาไหม เอาเนี่ยมาใส่ปลาเด้
ไม่ต้องไปแง่ตัวโอ้ ต้องแง่ตัวคนแง่เสียตัวรถทุกคน แต่ยังไม่อยากเรียน
เออเรียนรถพ่อเรียนรถ ว่าคือส่งยานเถอะเนาะหัวหน้าข่อยเอ้ย เฮ้ยยานหอดปลาไหล
พอลงยังคือว่ากินสมมันตัวมันดินแกนได้ท่านลูก
เดี๋ยวเขายังให้ฟังคุณครับ
บาทเดียว ดินแกนเลย
โอ้มุมกว้างครับมุมกว้าง โอ้สถิติดินหลายเติบอยู่บ่อนี่ครับพอหน่อยได้นี่ โอ้ยบะเขืองเลยว่ะ พี่เรียนพี่เรียนนะมาใส่นะ ขามาพี่ที่ละขามาพี่แล้ว โอ้นุกนานแฮะ งูงูไอ้งูงู พวนงู ไปตันไปตัวบะเขืองเลยพวน วาดถั่ว เด็กสามสี่ห้าตัวแล้วตัวนี้ แต่ว่าปลาบ่เห็น ตักดินก่อนไป นี่ไหน
โอ้เดี๋ยวรถไปเฮ็ดของไฟ
โอ้
สิไม่เฮ็ดทาลงไปให้ตักเลยนะตัวนี้ก็จังรูดกี่ต้มต้มถึงจะไปตักขึ้นในมือแรงกันหมดล่ะ
ครับ
ซ่าที่ล่ะ
บางก็ไฟอยู่ไส
เขาไปอยู่แถวบ้าน
โอ้
อันมาเฮ็ดไปให้มันคือหูจักเฮ็ดนั่นน่ะ มันลงไปได้เลยบ่นะมันบ่ได้เป็นตมเนาะ แม่นบ่ล่ะลงเหยียบเลยเพิ่นมากู้มาโอ้มาโอ้
ปลาเข็งปลาเข็ง เออ
ไงครับเว้ย
เป็นตะขี้เดียดแห้ง หัวไว้ โอ้ เกียได้ขี้ตม โอ้ยหลายครับอะไรหน่อยไหม เอาอยู่มันตัวน้อย
โอ้ยเสียกับพี่ต้มก็แล้วล่ะพ่อ
อ่าผู้เสียกับเสียอยู่เทิงพุ่น บ่มีปลาเนาะมีแต่ปลาไหลเนาะ มีจ้อย บ่มีปลาเลยบ่ ได้แล้วบ่ ไปเอาไปเอาหนังตัวนึงนั่น ตัวข้างหลังเอาเด้องูเด้อน่ะ เรียวละ โอ้ยปลาไหลนี่ก็ได้เป็นสิบโลแล้วตัวนี้ ไปตีก็ไผ่น้ำนี่ว่าย
แม่น ออกออกป้าโอ้ได้ตักออกแล้ว
บุ้ยคือเลือกใช่ แม่นบ่นี่
มันทราย
โกยไว้แล้วนี่
เอาขึ้นไปกองไว้แล้ว ทรายพังเนาะทรายดีๆแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับสายพังแต่นี่ละ เพราะว่าสาเลือกเด้ระวันพังลง
เราได้บ่ล่ะคือคือเป็นทราย
ว่ามัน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 พังลงซื่อดอก ม้วนนี่ไหลๆลงซื่อๆนี่
ฮะ
ม้วนม้วนม้วนมันไหลลงไปนี่ละ
โอ้อยู่อยู่บ่ ฮะ
บ่ทันฮอดหม่องอยู่
บ่แล้วสิมีดินใส่เราไปเฮ็ดกันจังซี่ ตักลงซ้ำ ว่าจะมีหยังอยู่เนาะ
แกนน่ะเห็นบ่
ฮะ
แกนแล้วน่ะแกนแล้วบ่
โอ้ย
ล่องรูมั้งล่ะล่องรูมั้งล่ะ ไหวมันสิลุบ คือเป็นขี้ตมไปเลยบ้านคือว่าเป็นดินดานพ่อเม็ด ห่วย
เรียนแล้วบัด
พอแล้วบ่เกิดแล้วบ่
โอ้คือสิตักขึ้นหลายแท้ ซ้ำบ่ได้ดินแล้วเกิดต่อย
จังไดวะ คุยกองก่อนแล้วไอ้ ปลาคอใหญ่บ่ เออ
โอ้ยพะเราว่าสุดมือมันบ่ได้หรอกมันดินบ่ได้หรอกครับ มันบ่แม่นดินคือตอนได้เฮ็ดแม่นบ่ล่ะ ดินทรายมันไหลลงไปซื่อๆเนาะ
มันฮอดดินแน่นแล้วบ่โต เห็นดานแล้วบ่ ห่วย ล่องล่วงมึงก่อนน่ะ
ดินเหนียวอยู่ก่อนเม็ดหนึ่ง
ฮะ ขี้ตมเม็ดนึง
เป็นคนเดียวเหนียวแห้งเลยตอนนี้ เม็ดหนึ่ง
เพราะว่ามีแต่กลัวไปกองพุ่นแล้วสิได้
กินไส้นั่นแหละ
กลัวไปกองไว้ซะก่อน พนักงานยังเคลียร์มาใส่น้ำหน้าเอาไปใส่ระบุงกี้ เขาบุงกี้
ลงบ่ได้ดอกรถนี้ปวดรถ
ฮะ ลงไปก็รีบร้อนแล้วนี่
รีบเลยแหละลงรถรถ
ข้างนอกว่าสิลือดึงตัวนั้นลงน้อยนึงก็จัง
แหงนลงเอา
ยางเออ
เอาเป็นแถวมารอดมันยังบ่เสียเวลานะครับตักตักตะพุ่นมารอด
ดึง เออ ตักเป็นหนามาน้อยนึงเนาะ
เอาซ้ำเอาถึง ได้อยู่จังเลย นี่เฮาเจาะเจาะแต่ตัวนี้เป็นน้ำตาให้ไม่โคยืนเนาะยังได้หลายเนี่ย
แมน เอาพบพรคลิปหน้าครับพี่น้อง บกกับลาซาครับสิเริ่มตักดินแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ต้อย ดั้มซิ่งครับเนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ไปทางไหนล่ะเขา